สัปดาห์นี้นะคะ US ดอลลาร์เป็นสินทรัพย์ที่โดดเด่นมาก ถือว่าเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรนะเหรอ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปนี้ค่ะ
Money doesn't grow on trees. It evolves with trading. Join today with a small investment of $500 and increase your saving by trading. CJC Markets. Trade smart, trade different.
เรามาดูสกุลเงิน major กันดีกว่าค่ะ ว่าช่วงนี้ใครมีแนวโน้มที่แข็งค่าเราก็อ่อนค่านะคะ คนแรกเลย US ดอลลาร์ค่ะ มีแนวโน้มที่จะแข็งค่ามากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าสัปดาห์นี้สามารถยืนเหนือ 91 ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะ เพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาได้อนุมัติแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คนสหรัฐเองก็จะได้เงิน 1,400 ดอลลาร์ โดยคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินพวกนี้ไปลงทุนในหุ้น โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ จะส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ก็จะทำ new high ในอนาคตได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยค่ะทิศทางเลยส่งผลให้ภาพรวมสกุลยูโร ปอนด์แล้วก็ Japan ปรับอ่อนค่าหมดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ฟรังก์สวิสก็มีทิศทางที่จะอ่อนค่าลงค่ะ ต่อไปมาดูฝั่ง commodity บ้างนะคะ ราคาน้ำมันเนอะก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคิดว่าในสัปดาห์นี้อาจจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปต่อเนาะเพราะว่ายังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นอยู่ ล่าสุด Goldman Sachs ก็บอกว่าราคาเบรนท์เนี่ยมีโอกาสไปถึง 75 แล้วก็ 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ในไตรมาสที่ 2 นี้นะคะ ราคาทองคำค่ะ มีแนวโน้มที่จะปรับลงนะคะ ถ้าหากว่าหลุด 1,700 ลงมาได้ลงลึกเลยนะคะ ลองลากฟิโบนัชชีดูค่ะ จะเห็นแนวรับนัยสำคัญที่ชัดเจนเลยนะคะ เมื่อราคาทองคำไหลลงค่ะ ราคา silver ก็ลงตามค่ะ แต่ว่าช่วงนี้สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะอยู่ในกรอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไหลลง เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้เซ็นอนุมัติ stimulus package ที่จ่ายเช็คให้ชาวอเมริกันเนี่ยคนละ 1,400 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็จะให้ในงบประมาณอื่นๆ ตามลงมาอย่างที่เห็นนะคะ ซึ่งเป็นการกระตุ้นนโยบายการคลังก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ วันที่ 16 กับ 17 นี้นะคะสำคัญมากคุณจะต้องมาติดตามผลการประชุมของเฟดค่ะ ว่าเขาจะส่งสัญญาณลด QE หรือไม่หลังจากมีนโยบายการคลังออกมานะคะ ซึ่งผลการประชุมครั้งนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้bond yield ของสหรัฐอายุ 10 ปี มีโอกาสทะลุ 1.6 ถึง 1.9 ได้นะคะ ถ้าหากเป็นแบบนั้นเนี่ยจะกดดันให้ราคาทองคำปรับลงอยู่ต่ำกว่า 1,700 ได้ในอนาคตนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาพูดถึงว่าทำไม US ดอลลาร์ในช่วงนี้ถึงมีแนวโน้มที่จะแข็งค่ามากขึ้นเป็นพระเอกในช่วงนี้นะคะ มาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คืออัตราเงินเฟ้อนะคะ ตอนนี้เงินเฟ้อที่ประกาศล่าสุดอยู่ที่ 1.7% เงินเฟ้อที่ธนาคารกลางเขาคาดการณ์ที่เขาต้องการอยู่ที่ 2% เขาถึงจะปรับนโยบายการเงินใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ 1.7 ก็เป็นอะไรที่เป็นทิศทางที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดี 1 ก็คือส่งผลให้ภาพรวมของเศรษฐกิจมันฟื้นตัวขึ้น อันที่ 2 ก็คือเรื่องของ product price change ก็คือราคาสินค้าที่เปลี่ยนไปก็จะเห็นว่าราคาสินค้าเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นเนาะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันส่งชัดเจนว่าเฟด ที่จะพูดในวันที่ 16-17 นี้อาจจะชะลอการทำ QE ลงนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มขึ้น เราเห็นได้จากตัวเลข CPI PPI แล้วก็ PCE ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง นี่ก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นของ US ดอลลาร์ในช่วงนี้ ต่อไปค่ะมาดูอันนี้อีก ตัวนี้คือตัวเลข unemployment rate ที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด Goldman Sachs ก็บอกว่าเนี่ย unemployment rate นะ น่าจะอยู่ที่ 1.4% ในสิ้นปีนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเฟดมีโอกาสจะปรับลด QE ลง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับ เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะในปลายปีนี้ถ้าหากเป็นแบบนั้น ซึ่งพอเห็นภาพนี้มันก็เป็นทิศทางดีๆของ US ถ้าเทียบกับคนอื่นนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภค ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจในการฟื้นตัวด้วยนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ 83 ก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งหมดทั้งมวลก็ส่งไปที่ US ดอลลาร์เลยค่ะ เธอเลยเห็นว่าช่วงนี้ US ดอลลาร์เขายืนอยู่เหนือ 91 นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ balance sheet ของธนาคารกลางนะคะ จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็ค่อยๆ ปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นกราฟยาวๆใช่ไหมคะ หักหัวลง แต่ถ้าเป็นเห็นกราฟแท่งเนี่ย จะเห็นว่าเขาเริ่มแบบเริ่มโค้งลงเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราก็ยังฟันธงไม่ได้นะคะ รอ 16-17 นี้ว่าเฟดเขาจะมีนโยบายหรือมีการแถลงการแบบไหน ต้องมาติดตามกันอีกทีนะคะ และนี่ก็คือดัชนี US Dollar Index ของ Bloomberg ที่เขาคาดการณ์มาให้ดู จะเห็นว่าตอนนี้เป็นไงคะ โอ้โห ชี้แบบชี้สูงมาก อันนี้เป็นการคาดการณ์ของเขา ก็เลยมองว่า เอ๊ะ อนาคตในระยะ 2-3 สัปดาห์นี้ อาจจะเห็น US Dollar ปรับแข็งค่าขึ้น เมื่อพูดถึง US Dollar คู่เงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดบนโลกก็เป็นยูโรเทียบดอลลาร์ใช่ไหมคะ นี่คือ การคาดการณ์ของมาโคบอน มาโคบอนบอกว่ายูโรเทียบดอลลาร์จะมีแนวโน้มที่จะปรับลดลงค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 1.175 ในอนาคตได้นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เมื่อตอนต้นคลิปเราก็จะเห็นแล้วนะว่าภาพของ US ดอลลาร์ในช่วงนี้มันแข็งค่าเพราะว่าเงินเฟ้อเข้ามา แล้วก็ตัว unemployment rate ก็ลดลง ทีนี้ถ้าเราเอาไปเทียบกับดัชนีของกลุ่มประเทศอื่นๆบ้างล่ะ มันจะมีทิศทางเป็นยังไง ใครจะอ่อน ใครจะแข็งกว่ากันเนาะ อ่ะ เรามาเทียบคนแรก มาเทียบกับยุโรปค่ะ จะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อของยุโรปจำไว้นะว่าที่อเมริกาอยู่ที่ 1.7 ยุโรปตอนนี้อยู่ที่ 0.9 ใครเยอะกว่ากัน อเมริกาเยอะกว่า ดังนั้นถ้าเทียบกันแค่นี้ก็จะเห็นแล้วว่าในช่วงนี้ US ดอลลาร์มีแนวโน้มที่แข็งค่ามากกว่า และเช่นกันมาดูตรงนี้ unemployment rate ใครน้อยกว่า อเมริกาอยู่ที่ 6.2 ยูโรอยู่ที่ 8.1 เห็นไหมคะ ถ้าชนกันแบบนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าช่วงนี้ยุโรปมีแนวโน้มจะอ่อนค่าถ้าเทียบกับดอลลาร์ อ่ะ มาดูคนต่อไป นี่บ้าง UK UK ก็ต่ำกว่าเห็นไหมคะ เงินเฟ้ออยู่ที่ 0.7 unemployment rate อยู่ที่ 5.1 ซึ่งเป็นแนวโน้มขึ้นไม่ได้แนวโน้มลง นั่นก็แปลว่าถ้าเราดูแบบนี้ภาพรวม US ดอลลาร์ก็ยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าถ้าเทียบกับเงินปอนด์อ่ะต่อไป ญี่ปุ่นบ้าง ญี่ปุ่นนี่ชัดเลย เงินเฟ้อที่พูดมาก่อนหน้านี้เขาอยู่ฝั่งบวกหมดเลย แต่ญี่ปุ่นเงินเฟ้ออยู่ฝั่งลบฮะลบ 0.6 ก็แสดงว่าเศรษฐกิจของเขายังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่หลังจากโควิด -19 ส่วน unemployment rate ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่ในระดับต่ำลักษณะนี้มานานมากแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องมาวิเคราะห์ในลักษณะนี้ของญี่ปุ่นทำให้ภาพรวมของดอลลาร์เทียบ Japan ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนเลยช่วงนี้ใช่ไหมอ่ะต่อไปค่ะ อีกคนนึงค่ะออสเตรเลียบ้าง ออสเตรเลียเงินเฟ้ออยู่ที่ 0.9 แต่อเมริกาอยู่ที่ 1.7 อเมริกาชนะนะคะ ต่อไปค่ะมาดู unemployment rate เป็นไงคะ อยู่ที่ 6.4 ก็ยังเห็นว่าภาพรวมของตัวดอลลาร์เนี่ยมีทิศทางแข็งค่าถ้าเทียบกับตัวออสเตรเลียดอลลาร์นั่นเอง อีกอันนึงแคนาดาค่ะ เงินเฟ้อแคนาดาอยู่1ค่ะ ส่วน unemployment rate อยู่ที่ 8.2 ตอนนี้เห็นชัดเลย เอาแต่ละคนมาเทียบเทียบเทียบกันทำให้คุณรู้เลยค่ะว่าช่วงนี้สกุลเงินไหนแข็งค่าและอ่อนค่าถ้าเอามาเข้าคู่กันนะคะ จากข้อมูลที่ได้เห็น เอาตัวเลขเงินเฟ้อกับ unemployment rate มาชนกันก็จะเห็นคร่าวๆแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาพูดถึงทองคำกันบ้างค่ะ ทองคำช่วงนี้นะคะเราเป็นสินทรัพย์ที่ยังไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่จะช้อนซื้อที่เป็นขา buy ส่วนใหญ่ก็จะเทขายเป็นขา sell ซะเยอะนะคะ เพราะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว วัคซีนโควิด-19 ก็เริ่มกระจายไปทั่วโลกแล้ว มันก็เป็นทิศทางที่ฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ดังนั้นทองคำก็เลยเกิดการเทขายอย่างต่อเนื่องเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเกิดการเทขายมากน้อยแค่ไหนก็ไป search หากองทุน SPDR ก็ได้ค่ะ ตัวนั้นก็จะรู้ได้เหมือนกัน อันนี้เรามาดูกันว่าในช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยเขาถือ position ไหนมากกว่ากันของทองคำระหว่างขา Long กับขา short นะคะจะเห็นว่าช่วงนี้แนวโน้มเส้นสีเหลืองเนี่ยเริ่มเป็นขาลงแล้วใช่ไหมคะแสดงว่าในช่วงระยะยาวราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอย่างชัดเจนแต่ว่าช่วงสั้นๆเวลานี้อาจจะอยู่ในกรอบในการเคลื่อนที่ sideway อยู่ในกรอบของแนวรับแนวต้านนัยสำคัญก่อนถ้าหากว่าหลุดลงมาได้ก็มีโอกาสไหลลงต่อเนาะนี่เห็นชัดเลยอันนี้คือ silver นะคะคล้ายๆกับทองคำเลยเห็นไหมคะค่อยๆไหลลงแล้วดังนั้นในช่วงนี้สัปดาห์นี้ใครเทรดทองคำคิดว่าควรจะ follow trend นะเทรนคือยังเทรนตอนนี้เริ่มเป็นขาลงแล้วนะคะถ้าใครสวนเทรนก็อย่าลืม stop loss ให้ดีนะคะ มาดูกราฟเทคนิคของทองคำบ้างค่ะเรายังเป็นกราฟเดิมนะคะเส้น EMA 50 กับ EMA 200 Death Cross เห็นชัดเจนราคาเนี่ยลงมาที่ 1688 ได้แล้วรอบหนึ่งแล้วก็ดีดขึ้นไปค่ะแล้วก็ขึ้นไปในบริเวณที่ 1738 วันศุกร์ลงมาอีกที่ 1,700 แล้วก็เด้งขึ้นไปด้วยความแรงคาดว่าสัปดาห์นี้นะก็คงอยู่ในกรอบประมาณนี้ก่อนเนาะใครคิดว่าไม่อยากอึดอัดนะรอหลุด 1688 แล้วก็ถือลงมาได้ต่อนะคะแต่ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้ก็คงจะไหลลงเรื่อยๆถึงแม้ว่าถ้าจะมีโอกาสขึ้นนะก็คงขึ้นได้ไม่ไกลมากค่ะสำหรับราคาทองคำเมื่อมีทองคำก็ต้องมีน้ำมันนะคะราคาน้ำมันหลังจากโอเปกเขาก็ยังลดกำลังการผลิตอยู่ก็เลยเป็นมุมมองทางบวกให้กับราคาน้ำมันตอนนี้ราคาน้ำมันเบรนท์นะคะภาพรวมก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะชัดเจนเลยเช่นกันกับตัว WTI เนาะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเริ่ม flat ในช่องแคบๆเพราะว่าเขารอนโยบายการเงินรออะไรต่างๆที่มันชัดเจนขึ้นนะคะแต่แน่นอนว่าเหล่าธนาคารใหญ่ๆเขาก็คาดการณ์กันเอาไว้แล้วแหละว่าเอ๊ะยังไงตัวราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็น Brent หรือ WTI ก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นแน่นอนอ่ะเรามาดูตัวนี้กันค่ะ นี่คือกราฟนะคะ ล่าสุดกราฟ WTI Weekly ราคาเนี่ยยืนเหนือ 65 แล้วไปรอบหนึ่งแล้วก็ย่อตัวลงมา คาดว่านะถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือ 65 ได้ก็ไปตามแนวต้านขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเช่นกันกับตัว Brent นะคะตัว Brent ตอนเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเราคาดว่าเอ๊ะมันจะอยู่ในกรอบประมาณ 55 เนาะแต่ตอนนี้เขาหลังจากที่ OPEC เนี่ยลดกำลังการผลิตใช่ไหมคะยังคงลดกำลังการผลิตอยู่ ปรับประมาณการแล้วค่ะอยู่ในกรอบนี้แหละ 65 75 ถ้าหากขึ้นหลุด 75 ขึ้นไปได้มีโอกาสไปที่ 85 เลย ตัว Goldman Sachs เองก็ออกมาประกาศแล้วว่าคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปถึง 85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในไตรมาสที่ 2 นี้ด้วยนะคะสำหรับตัว Brent ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจในการเทรดน้ำมันนะไม่ว่าจะเป็น WTI หรือว่า Brent ค่ะ ตัว CJC ของเราก็มีให้เทรดนะคะ Spread ต่ำมาก Transaction Cost ก็ต่ำเช่นกันค่ะ มาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ US ดอลลาร์เขาเป็นพระเอกในช่วงนี้เป็นดาวที่โดดเด่นมาก ดังนั้นคู่เงินที่คุณจะต้องสนใจก็ต้องเป็นเหล่าสกุล Major Currency นะคะ มาดูคู่แรกกันค่ะ คู่นี้เป็น US ดอลลาร์เทียบ Japan นะคะ เราใช้ time frame weekly เลยค่ะ เพราะว่า daily เนี่ยจะไม่เห็นแนวรับแนวต้านละ ตอนนี้ราคาเนี่ยยืนเหนือ 108.44 ได้นะคะ ถ้าหากว่ายืนได้แบบนี้ทิศทางเป็นบวกขนาดนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปถึง 109.83 และแน่นอนว่าถ้ายืนได้ก็ไปถึง 112 ได้ในอนาคตเลยนะคะ คู่ต่อไปค่ะยังอยู่ใน time frame weekly เช่นกันค่ะ ดอลลาร์เทียบฟรังก์สวิสค่ะ จะเห็นว่าเขาปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ จะเห็นแท่งสีเขียวชัดเลย ราคาสามารถยืนเหนือ 0.918 ได้ ถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้เองค่ะ ราคาสามารถยืนเหนือ 0.9285 ได้ target ของเราที่คาดการเอาไว้นะคะ มีโอกาสที่จะไปที่ 0.9584 ใครที่ไม่ชอบความผันผวนแนะนำ US ดอลลาร์เทียบฟรังก์สวิสได้เลยค่ะ คู่ต่อไปนะคะยูโรเทียบดอลลาร์ค่ะ อันนี้ชัดเลยนะคะ ราคาเริ่มค่อยๆ ปรับลงอย่างชัดเจนค่ะ ยิ่งถ้าเราเอาปัจจัยทางพื้นฐานมาผสมกับเทคนิคคุณก็จะเห็นแล้วเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาอยู่ต่ำกว่า 1.195 มีโอกาสที่ราคาจะหลุดลงต่ำมาถึง 1.175 ได้นะคะ ถ้าหากว่าดูตั้งแต่ต้นคลิป ตัวกองทุนก็ได้ออกมาคาดการณ์แล้วเนาะว่ายูโรเทียบดอลลาร์มีโอกาสลงมาถึง 1.175 ในอนาคตนะคะ อย่างที่บอกไปแล้ว ต่อไปค่ะ ปอนด์เทียบดอลลาร์คู่นี้อยู่ใน Time Frame H4 นะคะ ราคาก็ค่อยๆ ปรับลงอย่างชัดเจนเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1.39188 นะคะ แล้วก็มองว่าใจเย็นๆก่อน ถ้าหากว่าราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่า 1.378 ได้เนี่ย ถ้าเราซื้อในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสลงมาเก็บ target ได้ที่ 1.364 กับ 1.356 ได้นะคะ รอก่อนรอให้หลุดลงมาก่อน แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากซื้อตั้งแต่ตรงที่ 1.39 เนี่ยก็ต้องวาง stop loss ในระยะที่เป็นตัวแนวต้านที่ 1.4 นะคะ อันนี้ก็ต้องวางแผนในระยะสั้นกันด้วยเนาะสำหรับปอนด์เทียบดอลลาร์ คู่ต่อไปค่ะออสเตรเลียเทียบดอลลาร์อยู่ใน time frame H4 นะคะ ถ้าคุณดูตั้งแต่ time frame daily ลงมาคุณจะเริ่มเห็นเขาเริ่มค่อยๆ ปรับลงแล้วนะคะ ยิ่งมาดู H4 จะเห็นแล้วว่าราคาย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะคะ ปรับลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ราคาอยู่ต่ำกว่า 0.779 เนาะ ถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ราคาของออสเตรเลียเทียบดอลลาร์อยู่ต่ำกว่า 0.771 มีโอกาสมาเก็บ target ในระยะสั้นที่ 0.762 ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าหลุดลงมาอีกก็ตามแนวรับข้างล่างต่อได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่า target อยู่ไหนก็ลองลาก Fibonacci ดูค่ะ สรุปนะคะสัปดาห์นี้อย่างที่บอก US ดอลลาร์เป็นพระเอกเหตุผลเพราะอะไรบอกไปแล้วนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจดีเนาะอะไรต่างๆ นานาก็ทำให้เขาเป็นพระเอกขึ้นในช่วงนี้ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องสนใจคือ 16-17 นี้เฟดเขาจะมีการประชุมเนาะแถลงนโยบายการเงินต้องมาติดตามเพราะมันส่งผลกระทบต่อภาพรวมการลงทุนทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะชอบสไตล์ตะตอนยอนค่อยๆเป็น ค่อยๆไปหัวใจไม่วายเนี่ย ดอลลาร์เทียบฟรังก์สวิสก็น่าสนใจค่ะ spread ของ CJC ก็ต่ำมาก ๆ ด้วยนะคะ Transaction Cost ก็ต่ำเช่นกันค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาค่า spread ต่ำๆ ค่า transaction cost ต่ำๆ CJC ตอบโจทย์ มองหาสินค้าที่มีให้คุณเทรดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่า forex เนาะเหล่าหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย CJC ตอบโจทย์ น้ำมันทองคำ CJC ตอบโจทย์ คือเขารวมสินทรัพย์ที่เป็นที่นิยมในโลกมาไว้ทำให้คุณอะเปิดเพียงแค่หนึ่งบัญชี คุณสามารถเทรดสิ่งพวกนี้ได้หมด แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการฝากถอน การไม่มีตัวตน การหนีหาย CJC ไม่มีแน่นอน ตอนนี้นะคะทาง CJC กับ Forex War นะคะ ได้ร่วมกันทำโปรโมชั่น Special Bonus 100%โปรโมชั่นนี้รับง่ายมาก เพียงแค่คุณเปิดบัญชียืนยันตัวตน ก็สามารถรับโบนัส 100%ได้ทันที ส่วนวิธีฝากวิธีเปิดบัญชีทำยังไง เดี๋ยวเราแปะคลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับการเลือก CJC Market ค่ะ